การเคลื่อนไหวประท้วงต่อต้านร่างพรบนิรโทษกรรมที่ลักหลับผ่านสภาผู้แทนราษฎรเมื่อปลายตุลาคม พ.ศ. 2556 ที่ผ่านมา จนเป็นเหตุทำให้เกิดการลุกขึ้นของมวลมหาประชาชนที่ต่อต้านพรบฉบับนี้และนับเป็นการชุมนุมที่มีคนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์การเมืองไทย นอกจากนั้นยังเป็นการชุมนุมที่มีคนทุกเพศทุกวัยและที่สำคัญคือการตื่นตัวของคนวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ออกมามีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการชุมนุมในครั้งนี้จนเริ่มมีคำถามว่า ทำไมจึงมีการตื่นตัวของคนหนุ่มสาวและคนวัยทำงานต่อการชุมนุมทางการเมืองมากขึ้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิต วันนี้พบกันในเรื่องราวที่คิดว่าน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมีภาพที่เราจะได้ไปมองเห็นถึงเรื่องของคนรุ่นใหม่ความตื่นตัวการชุมนุมครั้งนี้ และก็จะมองเรื่องของสังคมและการปฏิรูปประเทศผ่านวิชาการด้านปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ ท่านที่เรียนเชิญออกรายการในครั้งนี้นั้น เป็นท่านที่ผู้ชมทางโทรทัศน์มหาวิทยาลัยรังสิตคงคุ้นกันดีนะครับเพราะว่าท่านนี้ก็ดำเนินรายการของโทรทัศน์รังสิตอยู่ด้วย ท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์ วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยรังสิต เป็นหัวหน้าสาขาวิชาปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยรังสิต ดร.ดนุวัฒน์ สาคลิกสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ได้ไปร่วมชุมนุมเป็นพิธีกรเป็นผู้ปราศัยไฮปาร์คทำงานหลายหน้าที่ในนี้ด้วยนะและก็อยากจะ
ครับ ครับ ครับ
เรียนว่าผมเองก็มองว่าอาจารย์ยังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่ด้วย
ครับ
นะฮะ อาจารย์คิดยังไงบ้างกับการเข้าไปร่วมชุมนุมครั้งนี้
ก็แน่นอนว่าพอมามองสังคมไทยนะครับ ก็หลาย ๆ ครั้งที่ผมได้ขึ้นไปพูดนะครับบนเวทีผมก็ได้บอกกับ
ฮ่า
พี่น้องประชาชนที่ได้เข้ามาร่วมต่อสู้นะครับร่วมเรียกร้องการปฏิรูปครั้งนี้เนี่ยนะครับว่า
ครับ
ในชีวิตผมเนี่ยนะครับเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมาก็ ประมาณ 8 ปีนะครับ
ฮะ
อยู่ที่รังสิตมาประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็ไม่คิดเลยครับว่าวันหนึ่งเนี่ย จะต้องออกไป ต่อสู้กันบนถนนแบบนั้น
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับคือบอกเลยว่าเราก็ไม่คิดหรอกเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำงานก็สอนหนังสืออยู่ในห้องเรียน
ฮ่า
นะครับอย่างที่บอกก็มาทำรายการโทรทัศน์
ครับ
ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจการเมืองก็ทำอยู่ในสตูดิโอ
ฮ่า
ก็ไม่คิดว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยจะต้องไปยืนบนสี่แยกกลางถนนนะครับทั้งหน้าเวทีข้างเวทีหลังเวทีรวมถึงบนเวที
ต่างกันไหมกับที่ทำในสตูดิโอ
แน่นอนว่าความรู้สึกเนี่ยมันต่างกันนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ต่างกันเพราะว่าบรรยากาศนะครับจำนวนคนนะครับที่ออกมาเนี่ยมากมายมหาศาลเหลือเกิน
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับว่าสิ่งที่ได้คิดแล้วก็ได้ตัดสินใจทำไปเนี่ย มันก็เป็นเรียกว่าความจำเป็นไม่ใช่เฉพาะตัวเราไม่ใช่เฉพาะของเราแต่ว่ามันจำเป็นที่ถึงเวลาแล้วที่การทำงานอยู่แต่ในห้องเรียนอยู่แต่ในห้องสอนนะครับอาจจะไม่พอละ
ฮ่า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  ฮ่า ฮ่า
เพราะว่าประเทศมันเกิดปัญหาครั้งใหญ่มันเกิดปัญหาที่อาจจะนำไปสู่ความยุ่งเหยิงความวุ่นวายและก็ความเดือดร้อนของคนไทยในอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนคิดแต่ว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนอื่นเถอะนะครับเราอย่าเอาตัวเราเข้าไปยุ่งอย่าเอาตัวเราเข้าไปเกี่ยวเลยเนี่ยอันนี้ก็อาจจะทำให้อนาคตของประเทศไทยเนี่ย
ครับ ฮ่าฮ่า
นะครับ มันอาจจะต้องเผชิญปัญหาที่หนักกว่านี้ได้
และดูว่าเรื่องนี้ก็เกี่ยวโดยตรงกับวิชาที่อาจารย์เรียนอาจารย์สอน
ครับ ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆ ครั้งก็ยอมรับเลยว่า ความรู้ที่ได้ศึกษามานะครับเนื้อหาที่ต้องสอนต้องทำวิจัยแน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องและถ้าถามกับคนที่มีความรู้ด้านนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
ถ้าเราเห็นอยู่แล้วว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่ถูกอะไรมันเป็นสิ่งที่ผิดเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเราไม่กล้าแสดงจุดยืนหรือว่าไม่กล้าแสดงออกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากทีเดียวนะครับที่เราไม่สามารถนำความรู้ที่ได้มีหรือว่าได้หามาตลอดชีวิตเนี่ยออกมาใช้หรือออกมาแสดงให้คนอื่นได้เห็นเพื่อประเทศชาติได้
ครับ ฮะ ครั้งนี้ก็มีข่าวเรื่องของนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตที่เข้าร่วมเคลื่อนไหวเยอะพอสมควร
ครับ ครับ
นักศึกษาต่างชาติมีไหมที่มาจากวิทยาลัย
ครับคือเนื่องจากอันนี้ก็คงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับแต่ว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่างไรก็ตามเนี่ยในวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยต้องยอมรับว่าเรามีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหตุบ้านการเมืองเศรษฐกิจการเมืองสังคมเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
นะครับ 2-3 หลักสูตรด้วยกัน
ครับ
แน่นอนว่าเด็กที่มาเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าที่รังสิตเนี่ยเป็นเด็กต่างชาติ
ครับ
สัดส่วนประมาณ 60-40 เลยนั่นคือเด็กต่างชาติประมาณ
อ๋อ
60%
ฮ่าฮ่าฮ่า
เด็กไทยจะมีประมาณ 40 บ้าง 30% บ้างนะครับ
ฮ่าฮ่า
สิ่งที่เขาแสดงให้เห็นชัดคือว่าเขามีการตั้งคำถาม เยอะมาก
อ๋อ ครับ
มีการถามคำถามบางคนเนี่ยนอกจากจะถามคำถามแล้วเนี่ยนะครับยังสามารถแสดงให้เห็นถึงข้อมูลที่เขามี
ฮะ
นะครับบางครั้งเขาสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกลับไปยังประเทศเขาได้อีก
อ๋อ
นะครับโดยเฉพาะนักศึกษาจากพม่าที่มาเรียนที่ประเทศไทยเยอะมากเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย
ฮ่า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 
เขาสามารถเชื่อมโยงนำไปเปรียบเทียบเพราะว่านักศึกษาต่างชาติที่มาเรียนที่รังสิตเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากพม่ามาจากภูฏานมาจากจีนนะครับ
ฮ่าฮ่า
โดยเฉพาะคนที่มาจากพม่ากับภูฏานเนี่ยเขามีความสนใจเรื่องการเมืองมาก
ครับ ฮ่า
อย่าลืมว่าพม่าเนี่ยเขามีปัญหามาตลอดนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการเมืองเพราะฉะนั้นเขาอยากรู้ข้อมูลเรื่องการเมืองมากส่วนภูฏานเนี่ยเขาเคยเรียกว่าใช้ประเทศไทยเหมือนเป็นโมเดลนะที่เขาอยากจะพัฒนาประเทศเขา
ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ตอนนี้เขามีความสุขมากกว่านะ
ตอนนี้เขาดูแล้วเขาอาจจะต้องคิดว่ามีอะไรที่เขาต้องเรียนรู้จากประเทศไทยบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> ฮ่าฮ่า
นักศึกษาต่างชาติที่อยู่ที่มหาลัยรังสิตเนี่ยทุกคนเนี่ยให้ความสนใจแทบทั้งนั้นเลย
เอาอย่างนักศึกษาพม่าเนี่ยเขามีการมาคุยเทียบเคียงกับ8888ของเขาเมื่อหลายปีก่อนไหม
ครับ เขามีการให้ความสนใจถามลักษณะถามนะครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือก็อาจารย์ท่านอื่นที่เข้ามาสอนเนี่ยนะครับเขาก็อยากจะถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงพอเราอธิบายให้เขาฟังแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าเสียดายประเทศไทยเพราะว่าเราเนี่ยมีปัจจัยที่เอื้อในการพัฒนาประเทศเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าเรื่องของนักการเมืองเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญทีเดียวเรื่องของการเมืองไทยเป็นส่วนสำคัญทีเดียว
ฮ่าฮ่า ฮ่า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  ฮ่า ฮ่า ฮ่า
ที่ทำให้เราอาจจะไม่สามารถพัฒนาเต็มศักยภาพของเราได้นะครับนี่คือสิ่งที่เขามองเห็นเบื้องต้น
โอ้น่าสนใจนะครับการสอนการเรียนแบบนี้นะ
ครับ ครับ
แล้วอาจารย์ก็เป็นตัวอย่างเลยในการที่ การสอนการเรียนไม่ได้อยู่เพียงแค่ในห้องเรียน
ถูกต้อง
มีนักศึกษาตามกันไป
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นนักศึกษาไทยเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเขาไปอยู่ที่นั่นเลยก็มี
ฮ่าฮ่าฮ่าไปนอนที่นั่น
<laughs> เรียกว่า นอนที่นั่นไปอยู่ที่นั่นไปทำกิจกรรมที่นั่นก็มี
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ส่วนผมเนี่ยอาจจะมีโอกาสก่อนหน้านี้ก็จะได้แวะเวียนไปตามเวทีการชุมนุมต่างๆนะครับก็เรียกว่าไปมาเกือบจะครบทุกเวที
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า
ฮ่า
นะครับ
สามารถดูอาจารย์ใน YouTube ได้หลายครั้ง
ก็น่าจะมีคนเขาเอาไปลงบ้าง
<laughs> ผม ได้ดูอยู่ฮะ
ครับ
อาจารย์การชุมนุมครั้งนี้ในมุมมองของอาจารย์มีลักษณะเด่นยังไงบ้าง
การชุมนุมครั้งนี้เนี่ยผมพูดมาหลายครั้งเลยมันจะมีอยู่ 3-4 ลักษณะด้วยกันที่เป็น
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
สิ่งที่น่าจะเรียนรู้ได้เลยนะครับสำหรับเราคนที่สนใจเรื่องเหตุบ้านการเมืองเนี่ยประการแรกคือจำนวนของประชาชน
ฮ่าฮ่า ครับ
ที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับมันมากอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์นะครับอาจจะเรียกว่าของประเทศเราหรือว่าอาจจะของภูมิภาคหรือของโลกในระดับโลกได้เลยทีเดียว
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ยินคำสบประมาทคนไทยมากนะครับว่าเป็นคนไทยเฉยเป็นคนไทยที่วันๆอาจจะ หาความสุขนะครับไปเที่ยวดูหนังฟังเพลง
ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่สนใจเรื่องบ้านเรื่องเมือง
ช้อปปิ้ง แต่หารู้ไหม
ฮ่า
ว่าช่วง 2-3 ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เราเคยไปคิดว่าเขาเนี่ยไม่สนใจ
ครับ
วันนี้เขาได้ออกมาแสดงให้เห็นแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้เฉยนะ
ฮ่า
เขาพยายามเก็บข้อมูล
ฮ่าฮ่าฮ่า
เขาพยายามรับทราบข้อมูลข่าวสาร
ฮ่า
และพอถึงเวลาที่มันจำเป็นจริงๆเนี่ยเขาได้ออกมาแสดงพลัง
ครับ
นะครับแน่นอนเป็นที่ประจักษ์แล้วต่อหน้า ประชาชนต่อหน้าสื่อทั่วโลกว่าจำนวนคนที่มาเนี่ยมากมายมหาศาลจริงๆนะครับประการที่2ต้องยอมรับว่าถ้าใครมีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสนะครับกับมวลชนได้เข้าไปสัมผัสกับรูปแบบของการจัดชุมนุมครั้งนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบสันติ
ฮะ ฮะ
แล้วก็ปราศจากอาวุธ
ครับ
คนที่มาชุมนุมเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มคนที่มีระเบียบมาก
ฮะ
อย่าลืมนะครับมากันเป็นแสนเป็นล้านคนเนี่ยนะครับล้านคนเนี่ยอาจจะไม่ทุกวันแต่หลักหมื่นหลักแสนเนี่ยเราจะเห็นได้ตลอด100 กว่าวันที่ผ่านการชุมนุมมาเนี่ย
ฮะ
ทำไมถึงมีระเบียบขนาดนั้นอันนี้ต้องชมเชย
เออ มันเกิดขึ้นจากอะไรเท่าที่อาจารย์สัมผัส
ผมคิดว่านะครับการที่คนออกมามากมายขนาดนั้นเนี่ยหนึ่ง พิสูจน์ได้ว่าไม่ได้ออกมาโดยการจ้างด้วยสินบนได้ด้วยเงินเพราะว่ามาด้วยอุดมการณ์
ฮ่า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  ไม่ใช่เกิดจากหัวคะแนนพามา
ไม่ได้มีการจ้างมานะครับเพราะอะไรทำไมถึงบอกอย่างนั้นก็เพราะว่าคนที่มาเนี่ยมาด้วยสำนึกที่จะมาปฏิบัติหน้าที่เขาคิดว่านี่แหละคือความรับผิดชอบของเขา
ฮ่า ครับ หน้าที่ในการมาชุมนุม
เหมือนอยู่บ้านนะครับ
ฮ่า
เรามาชุมนุมเหมือนเราอยู่บ้านแปลว่าอะไรเวลาท่านอยู่ที่บ้านกับท่านไปใช้บริการขอโทษอาจจะเป็นในโรงแรมในรีสอร์ทต่างๆ
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
พฤติกรรมคนเนี่ยนะครับผมสังเกตอาจจะไม่เหมือนกัน 100%
ฮ่า
อยู่บ้านเนี่ยพยายามอย่าทำรกอย่าทำอะไรให้มาก <laughs> บางครั้งไปพักรีสอร์ทต่างจังหวัดบางทีก็อาจจะมีการเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวจะมีคนมา
ไม่ใช่ของเรา
ใช่ไหมแต่ว่าในที่ชุมนุมผมมีความรู้สึกว่าทุกคนมาด้วยความรู้สึกว่านี่บ้านนี้เมืองนี้เนี่ยเป็นของเรา
<laughs> ฮ่า ฮ่าฮ่า
เพราะฉะนั้นบริเวณถนนซอกซอยต่างๆที่เดินผ่าน
ฮ่า
สี่แยกที่ชุมนุมทุกคนช่วยกัน
โอ้
และพอเลิกเวทีแต่ละที่ไปจะเห็นได้ว่าสะอาดราบรื่นราบเรียบอันนั้นประการที่ 2นะครับ
ครับ ฮ่าฮ่า ครับ
ประการที่1คนออกมาเยอะประการที่2มีความเรียบร้อยนะครับสงบสันติประการที่3นี่น่าสนใจ
ระเบียบ ฮ่าฮ่า ครับ
เป็นปรากฏการณ์ที่ผู้ชุมนุมนั้นออกมาจากทุกทั่วสารทิศ
ฮ่า
หลากหลายสาขาอาชีพ
ฮ่า
ทุกเพศทุกวัย
ฮ่าฮ่า
ตั้งแต่เด็กเล็ก วัยกลางคนวัยทำงาน จนผู้ใหญ่สูงวัย
ฮ่า ฮ่า
นอกจากนั้นยังมาจากทุกภาคส่วนเลยนะครับตั้งแต่คนที่เป็นมหาเศรษฐี
ฮ่า
หลายคนที่เราเห็นนะครับคนรู้จักก็มี คนที่เป็นชนชั้นกลางเป็นคนทำงานออฟฟิศก็จะมาสมทบ
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
ข้าราชการ ออกมากันเยอะเพียงแต่เขาอาจจะแสดงตนไม่ได้
ครับ
นะครับยังไม่รวมไปถึงคนที่มีฐานะ ยากจนกว่าคือมันมีความหลากหลายแสดงให้เห็นถึงคนที่ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะรวย
ครับ
จะจนครอบครัวจะเป็นยังไงเนี่ยทุกสาขาอาชีพเกษตรกรนักธุรกิจ ออกมาหมดเลย
มีเนื้อหาสาระและมีความหลากหลาย
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเด่นๆนะครับ
ฮะ
3-4 ประการที่บอกมานี้เนี่ยก็ถือเป็นจุดเด่นนะครับของลักษณะของการออกมาชุมนุมของประชาชนในครั้งนี้
ถ้ามองที่อาจารย์เองก่อนที่จะไปมองเรื่องของคนรุ่นใหม่
ครับ
อาจารย์ได้อะไรจากการชุมนุมครั้งนี้บ้าง
อย่างแรกเลยก็คือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า คนไทยเนี่ยนะครับจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ย
ฮะ
ได้แสดงออก
ครับ
ได้แสดงออกทางการเมืองที่เราเรียกว่ามีส่วนร่วมเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ฮะฮะ
public participation
ครับ
นะครับที่เรามีความพยายามในการปฏิรูปการเมืองปฏิรูประบบราชการที่ผ่านมาเนี่ยตามแนวตะวันตกที่เขาเน้นบอกว่าเฮ้ยต้องมีนะเรื่องของการมีส่วนร่วม
ครับ ฮะ
คราวนี้ได้เห็นนะครับ
เป็นรูปธรรมเลย
เป็นรูปธรรมของการออกมาของประชาชน
ฮะฮะ
ทุกหมู่เหล่าจริงๆนะครับทุกสาขาอาชีพออกมากันหมดนะครับนั่นคือประการแรก
ฮะ ฮะฮะ ครับ
ประการที่2นอกจากจะออกมามีส่วนร่วมแล้วเนี่ย ข้อเท็จจริง
ฮะ
กาลเวลาเนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องพิสูจน์ข้อเท็จจริง
ครับ
อันนี้สำคัญมากใครที่เรียนปรัชญาหรือ philosophy เนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าเราเรียนไปเพื่อเราพิสูจน์ว่าอะไรคือข้อเท็จจริง
ฮะฮะฮะ
เราต้องการหาความจริงนะครับความจริงของชีวิตความจริงของทุกสิ่งอย่างคือหลักปรัชญาเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เวลามันผ่านมาในการชุมนุม130กว่าวันมันมีความจริงที่เปิดเผยขึ้น
ฮะฮะฮะ ฮะ
ต่อสังคมไทยเป็นอย่างมากเลย
อาจารย์เหมือนกับได้ทำงานวิจัยด้วยเลยนะเนี่ย
ใช่ได้ศึกษาจากการเข้าไป observe
ฮะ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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมถึงบอกว่า ข้อเท็จจริงหลายๆอย่างเนี่ยนะครับที่มันได้ถูกเปิดเผยออกมาและอีกหลายๆอย่างที่กำลังจะถูกเปิดเผยออกมามันจะเป็นส่วนทำให้รอยร้าวความบาดหมางในสังคมไทยอาจจะหายไปได้
ฮะ ครับ
เพราะต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกลุ่มคนอาจจะเป็นกลุ่มเสื้อแดงอาจจะเป็นกลุ่มเสื้ออะไรก็ตามเนี่ยอาจจะมีการเข้าใจผิด
ฮะ
เพราะว่าข้อมูลที่ได้รับเนี่ยมันคลาดเคลื่อนไป
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าอะไรคืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงคิดว่า
ฮะ
ถึงแม้ว่าเราบอกว่าความแตกต่างทางความคิดมันมีเยอะเลยนะครับในประเทศไทยแต่เมื่อใดก็ตามเนี่ยที่ข้อเท็จจริงความจริงมันเปิดเผยออกมาผมเชื่อว่านะครับจำนวนคนที่จะเข้าใจถึงสถานการณ์และลดความแตกแยกมันมีถึงแม้จะบอกนะครับว่าบางคนต่อให้รู้ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะครับว่าคนคนนี้เนี่ยนะครับ
ครับ ยังไม่เชื่อ
แต่ผมมั่นใจว่าจะมีอีกส่วนหนึ่ง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ที่พอเขาเห็นข้อเท็จจริงแล้วเขา เริ่มคิดได้ว่าโอเคอะไรมันเป็นยังไง
จะมีประโยชน์ไม่เพียงแค่เรื่องเป้าของการต่อสู้เท่านั้นนะอาจารย์นะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากฟังจากอาจารย์
ครับ
ที่เกี่ยวกับการชุมนุมครั้งนี้แต่ต้องพักกันสักครู่ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามต่อนะครับน่าฟังแน่นอนครับ
ครับ ได้ครับ